SanMinifarm มาแล้วครับนะ สวัสดีครับนะ ห่างหายไปหลายมื้อครับนะ สามข้าวสามน้ำคือเก่าแล้วครับเนาะ ออกพรรษาเรียบร้อยแล้ว ก็มีเวลามาเลี้ยงแน่แล้วครับเนาะ ข้าวน้ำก็บ่แล้ว ก็สิเซาเอาซื่อครับเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นคอกเดียวนะครับเนาะ เดี๋ยวนี้เพราะว่าตอนนี้ก็มี 15 ตัวครับเนาะ อาจจะเพิ่นบ่ค่อยไปนำหมู่ครับเนาะ ก็จะมาเลี้ยงแต่เจ้าของครับ ไหนมาเลี้ยงอยู่นาปังคือเก่าครับเนาะ นี่มาโซนนี่ ตอนนี้ก็จะโควิดคนนี่จะยังมีรอบสองรอบสามอยู่ครับ แต่ว่าสำหรับงัวลัมปีสกินก็เริ่มจะดีขึ้นหมดแล้ว เริ่มจะห่างหายไปแล้วครับนะ น่าจะหายไปแล้วครับ เริ่มจะต่างคนต่างซอยรักษากินยา แมงเมืองก็ภูมิต้านทานก็อาจจะมีครับ เริ่มบ่มีแล้วครับเนาะ ของ SanMinifarm ที่เป็นก็เหลืออยู่สองตัวก็เริ่มจะหายแล้วครับเนาะ ตุ่มยุบแล้วครับเนาะ นอกนั้นก็บ่เป็นเพิ่มครับเนาะ เป็นทั้งหมดสี่ตัวครับเนาะ อันนั้นก็บ่เห็นมีแล้วครับนะ อาจจะเป็นนำอากาศเย็นมั้งครับเนาะ อากาศเย็น การดูแลรักษาทำความสะอาดคอก กินยา หลายๆ อย่างประกอบกันก็เฮ็ดให้โรคเพิ่นหายไป กำจัดมงกำจัดแมงนำนะ ก็มาอยู่คือเก่านะครับ ตาดำเฮา ตาดำพาย่างซุมื้อครับเนาะ ตาดำนี่มักพาเพื่อนๆ ย่าง อากาศเริ่มจะมา ฝนตกช่วงหั้นหลายมื้ออยู่ครับเนาะ เรียงกันก็ประมาณสี่มื้อครับนะ แต่ว่าตกแฮงนี่สองมื้อหนักๆ ครับเนาะ มื้อที่สามก็บ่ปานใดครับเนาะ บรรยากาศครับ โอ้ ไกลครับ แถวนาปังคือเก่าครับ ตอนนี้ก็เป็นเทศกาลเห็ดโคนครับ เริ่มจะออกแน่แล้วครับเนาะ แต่ว่า SanMinifarm บ่มีเวลาครับเนาะ สามเขาแล้วก็มาเลี้ยงงัวครับเนาะ ช่วงนี้เน้นเขาอยู่ก่อน ใกล้แล้วครับ ใกล้สิเซาแล้ว เพราะว่าเมื่อยครับ <laughs> บ่แม่นหยัง เมื่อย <laughs> สามล้นหลายกับเขากล้าบังนำเนาะ ครับเนาะ เป็นโรคก็เริ่มหายแล้วครับ โควิดเฮา โควิดก็จักเป็นจั่งใด แต่ว่าสำหรับลัมปีสกินเฮาก็เริ่มจะห่างหายแล้วครับนะ เริ่มจะบ่ค่อยมีแล้วนะ ที่เป็นก็เริ่มหายครับนี่ สินสุวรรณเฮาก็เริ่มยุบไปแล้วครับ แผลก็เริ่มแห้งแล้วครับ ตอนนี้รักษาแผลอย่างเดียวครับนะ ก็มีทองแดงเฮาก็เริ่มหายแล้ว อ่ะ มา คำแพงเฮา อยากมาหยังคำแพง หาแต่แนวกินครับ เคยได้กินหอมหยัง แต่เขาบ่เป็นครับ โชคดีครับเนาะ ลูกสาวหล้าของอึ่งเผาครับ อึ่งเผามันก็น่าจะมีอาการ น่าจะท้องอยู่คือกันครับนะ มีน้ำเมือกอยู่ตรงติดตรงหางท้ายๆ ครับ เหมือนทุกปีครับ อาจจะท้องคือกันครับเนาะ แผลหายแล้วครับนะ ส่วน มากินหยังครับเนาะ เริ่มหายเนี่ยครับเนาะ เริ่มแห้งแล้วครับเนาะ นี่เป็นแผล เป็นจุดน้อยแล้วก็จุดใหญ่บัดเดียวครับนะ แล้วก็ทองแดงครับ ทองแดงก็หายเป็นบ่หลายครับ ได้มาจากแม่ครับ ตาดำ ขาน้อยๆ ครับนะ ก็เริ่มยุบแล้วครับเนาะ บนหางเป็นอยู่นี่ครับ อาจจะเห็นแบบนี้ครับ เริ่มจะแห้งครับ แม่เพิ่นก็ขาหายแล้วครับเนาะ ตาดำ ช่วงนี้ก็จะถ่ายได้ครับเนาะ ถ้าเพิ่นกินหญ้าเพิ่นสบายสบายครับ อารมณ์ชิลๆ แล้วก็ย่างถ่ายได้ครับเนาะ ย่างถ่ายใกล้ได้นะ ถ้าเกิดว่าไล่มาใหม่ๆ หรือว่าไล่กลับไปโน่นไปนี่ครับนะ ช่วงนั้นเพิ่นจะตื่นอยู่ อาจจะเข้าใกล้สัมผัสหรือว่ามาถ่ายใกล้ๆ จั่งซี้บ่ได้ครับนะ จังหวะที่เพิ่นอยู่แล้ว อารมณ์ดีแล้วนะครับนะ เข้าใกล้เข้าถ่ายรูปเพิ่นก็สิเป็นธรรมชาตินะ ปกติครับนะ แต่เฮายังช่วงในไล่ในหยังอยู่เพิ่นก็สิยากครับ เข้าใกล้ยาก ปกตินี่จะ ถ้าอึ่งเผานี่บ่ค่อยคุ้นชินครับเนาะ เดี๋ยวนี้ก็พอเข้าได้อยู่ครับ อึ่งเผาก็ได้ มีอยู่ตัวเดียวครับ เจ้ยครับนะ ก็มีช่วงหนึ่งที่เป็นลูกอ่อนก็ยังอันนี้อยู่ครับ แต่ว่าทุกมื้อก็เข้าใกล้ยากอยู่ครับเนาะ นอกนั้นก็บ่มีปัญหาปานใดครับเนาะ พอได้อยู่ครับเนาะ กินหญ้าดีครับ แต่เป็นงัวโครงนะครับเนาะ งัวโครง นอกนั้นก็ไปนอนครับเนาะ ครับ ตัวใดคำแพงอยู่ดีไปนอนครับเนาะ ไป ไป กินไป สุวรรณ มันยังกินหรอก ดื้อครับ ตอนน้อยๆ ดื้อครับ โอ้ย ทองแดงครับ <laughs> บ่แม่นสินสุวรรณ ดื้อ บ่ย้านคนครับนะ ตอนน้อยๆ เลย แล้วก็ซุมื้อนี้ครับ คือเก่าครับเนาะ มึนครับเนาะ แต่เป็นอารมณ์งัวผู้นะครับเนาะ งัวเพศผู้นี่จะบ่ค่อยตื่นครับ ค่อยคุ้นชินคนมากกว่า บ่แคร์คนครับ แสดงว่าคำแพงอิ่มครับ นอนครับเนาะ ถือว่าใช้ได้ละ พักผ่อนครับเนาะ กินอิ่มแล้วก็จะพักผ่อนครับเนาะ นอนตากแดดครับ อากาศบ่ฮ้อนปานใดครับมื้อนี้ มันอากาศชื้น แล้วก็มาอันนี้ มาแดดมื้อนี้ครับ มื้อวานก็บ่ปานใดครับ มามื้อนี้แดดพอดีครับ อากาศพอดีเลย อุณหภูมิพอดี บ่ฮ้อนครับ มีแสงจักหน่อยครับนะ เข้าท่าอยู่ครับนะ ขี้ฟ้าครับ ก้อนเมฆก็เริ่มมีหลายแน่แล้วครับเนาะ ฝนบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ สถานการณ์จั่งที่บอกไปนะครับเนาะ จีนปล่อยเขื่อนเนาะ กะผู้ใดที่อยู่ใกล้น้ำเนาะ ให้เฝ้าระวังเนาะ ของอิหยังก็เก็บเมี้ยนนะ เตรียมตัวไว้ก็ดีครับเนาะ เพราะว่าบ่แน่ว่าลงน้ำโขงนี่อาจจะน้ำท่วมฉับพลันมาหรือเปล่า บวกกับฝนนำครับเนาะ เขื่อนน้ำมา น้ำจากจีนนี่ปล่อยเขื่อนมาเนาะ เรื่องกินหญ้าในน้ำก็บ่แพ้นะครับเนาะ SanMinifarm นี่บ่มีปัญหาครับเนาะ แล่นก็หัน หญ้าในน้ำก็กินได้ครับเนาะ ก็ซี้ละครับนี่ เบิ่งบรรยากาศครับ ลมพัดวีวีครับเนาะ เอานอนอีกครับ เอานอนสองครับ อยู่ห่างๆ ครับ เข้าไปใกล้มันจะลุกนะ ให้เป็นนอนซะครับเนาะ คูณบ้านกับทองคำแพง นอนแล้ว พักผ่อนครับ นอนกินครับ ส่วนแม่คูณบ้านก็พุ้นละ กินอยู่ในน้ำพุ้น นวล นวลกับสมโชค พวกนี้ก็กินในบกไป พอได้อยู่ครับ มื้ออื่นก็สิได้ อาจจะได้มาครับ เบิ่งสถานการณ์กันเนาะ ถ้าปล่อยสายก็ต้องมานี่ครับ ถ้าปล่อยเช้าก็อาจจะไปป่าท่ามูลครับ ข้ามฟากเนาะ เพราะว่าหญ้าก็เริ่มจะหมดครับเนาะ บ่มีหยังครับ ตอฟางซางข้าวอิหยังก็เพิ่นก็หมดแล้ว กินไปกินมาก็หมดครับ ลูกข้าวก็ตายไปนำ หมดไปนำครับเนาะ ครับ ฝนก็มา น้ำก็ท่วมแน่ครับเนาะ อีกบ่โดนครับ ถ้าน้ำท่วมบริเวณนี้ก็จะมีบ่อนเลี้ยงอยู่บ่อนเดียวแล้วครับเนาะ ป่าทำมูลครับเนาะ ก็จะไปที่นู่นทีเดียวเลย พุ้นครับ หากินกันไปครับเนาะ พุ้น ถ้าลุยน้ำกินได้ก็มีปัญหาพุ้นครับ หญ้าเขียวๆ ครับพุ้นนะครับ พุ้นจักหน่อยบ่ครับ พุ้น บ่ได้ธรรมดาครับ บ่ได้ย้านครับ ส่ำน้ำครับเนาะ เอา วันนี้พบพ้อกันส่ำนี้แหละครับเนาะ บ่ได้พ้อกันโดนครับนะ ขอให้ปลอดภัยจากโรคจากโควิด มีงานมีเงินนะ มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับผม